ครับสวัสดีครับเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้ หนุ่มเมืองชลสิพามาประกอบปลั๊กไฟ มันเกิด อาการ สายขาดครับ สายขาดในมันช็อตกัน ครับก็พอดี เสียบเข้าไปเซฟตี้มันก็ตัดพอดีดังปัดเลย ผมก็ได้มาแกะเบิ่ง มันช็อตกันครับ สายแตกในครับ แตกอยู่ข้างในปลั๊ก ผมก็ได้แก้ไขออกมาแล้วครับ นี่ก็สิต่อใหม่ครับ ตัด เรียบร้อยแล้วครับ การที่เราปอกสายนี่ ก็ พยายามปอก สาย อย่าให้ มันยาวครับ ปอกพอดี นิดๆครับครึ่งเส้น เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนครับ นี่ครับ ผมก็ได้ปอกเปลือกสายไว้แล้วเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สายกาวจนดำครับมึงเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นลาย เป็นนิวตันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมาประกอบใส่กับตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ พอดีเราปอกให้มันพอดีเลยครับ อย่าให้มันเกินนะครับเด้อเพราะว่ามันมีโอกาส ไปพันกันได้ข้างใน ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขันตัวนี้ให้มันแน่นก่อนครับเดี๋ยวจะคอยประกอบครับ <coughs> ถ้ามันยาวเกินเราก็ สามารถตัดออกก่อนเด้อครับเด้อ อย่าให้ มันสิ่งที่มันบ่เป็นประโยชน์ก็ตัดมันออกไปครับ เพราะว่า ถ้ามันเหลือออกมาแล้วมันจะไปพันกันครับ ไป สอดได้ครับ แล้วตัวนี้มันก็แตกในครับเพราะว่ามันใส่งานโดนเนาะ ตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วมัน เศษที่ขาดมันตัดเลยครับตั้งปัดโดด มาแก้เบิ่งโอ้ย ปลักครับปลักแตกในครับสายแตกในครับ ส่วนสายกาวเนี่ยมันก็จะมี หัวของมันเนาะครับเนาะเราก็ ต้องมาต่อไว้เดี๋ยวผมแกะออกมาต่อข้างนอกเนาะ ครับ ครับคันมันยาวจั่งซี้เราก็ตัดออกได้ครับ ขนาดครึ่งเส้นนะครับ ต้องตัดให้มันพอดีครับ มันพอดีเข้าล็อกมันเลยครับ เพราะว่ามันมีล็อกของมันอยู่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรา จะได้มาเอาเขาใน เสือมันเนาะครับเนาะ เขาเอิ้นเสือหรือว่า เปลือกมันนะครับ ครับมันจะมีล็อกของมันอยู่ครับ กดลงให้มันสนิทนะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกสายมันไปครับเพื่อบ่ให้มันเคลื่อนไปมาเนาะครับเนาะ ตัวนี้ละตัวสำคัญครับ เราต้องล็อกไว้บ่ให้สายมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาบางคน เสียบปลั๊กมักง่ายเวลาถอดก็ดึงสายเลยครับมันก็เฮ็ดทำให้ตัวนี้สายตัวนี้มันขาดไวสึกไวเนาะครับเนาะ ตัวนี้เราก็ล็อกสายไว้ครับ ครับ ผมก็ลอกเรียบร้อยเบิดแล้วครับ เขาลอกบ่ได้ม้วน ตอนนี้ผมก็ลอกสายแน่นเรียบร้อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเรามา ใส่เสื้อตัวนี้ครับ ตัวนี้เราก็ เข้าให้มันเข้าลอกมันครับนี่ มากด นี่ครับ เอามาขันน็อตตัวนี้ครับ ตัวนี้คือใส่เสื้อนอกนะครับ เสื้อนอก แบบง่ายๆครับ สำหรับผู้ ยัง ต่อบ่ทันเป็นครับบ่ฮู้ว่าจะต่อแบบไร นะครับเนาะ ก็คือ ปลั๊กตัวนี้มันเป็นปลั๊ก สามสายเนาะครับเนาะ ปลั๊ก บ่คือปลั๊กแนวนี้ปลั๊กแนวนี้มันก็จะเป็นปลั๊กสองสาย นะครับเนาะ ตัวนี้ปลั๊กสามสาย เราก็ต่อแบบนี้แหละครับ สำหรับต่อปลั๊กสามสาย <coughs> มันก็จะแยก ลายนิวตันกับกาวเนาะครับเนาะสายกาวเนาะหรือว่า สายดินนั่นนะครับ บอกง่ายๆตามภาษาบ้านเฮาก็ สายดินครับตัวนี้ครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะครับต้องมีสายดิน เอ้า สำหรับมื้อนี้หนุ่มเมืองชลพามาแก้ไข มาต่อปลั๊กใหม่นะครับเนาะ จากมันระเบิดไปแล้วเมื่อเช้าแตกตุ่มโดด เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลก็ จะลองเสียบเบิ่งว่ามันจะ ใช้งานได้บ่ครับ มาครับ เสียบเลยนะครับ นะครับ แต่ว่าบ่ทันได้เอาแบกเกอร์ขึ้น <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมจามไฟเบิ่งเขาบ่ เขาครับ ไฟมาแล้วครับ หม้อต้มทำงานครับ เห็นไหมครับ ผมก็ไป ดันเบเกอร์ เมนขึ้นนะครับ ที่ safety นะครับ ก็มาดันเครื่องนี่ขึ้นอีก เพราะไฟสัญญาณ โหลดมัน น่าจะเสียครับ ผมก็เลยบ่เห็น ผมก็เลยมาใส่ไขควง จิ้มเอาครับ เพราะว่าไฟสัญญาณโหลด มันเสีย มันจะขึ้นเฉพาะเวลามันต้มสุก ต้มน้ำสุกนะครับเนาะ ตอนเฮาโดด มันบ่ขึ้นครับ ตัวนี้เดี๋ยวเฮาจังมาแก้ไขมื้อหน้า แต่ว่าตัวนี้ผมพามาต่อปลั๊กก่อนนะครับเนาะ เอาครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็พามา ต่อปลั๊กไฟนะครับเนาะ มาแก้ไขปลั๊กไฟใหม่ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ผู้ที่ยังบ่ทันรู้เนาะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย